สวัสดีค่ะ KK กาญจนา789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้ KK จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ร้านนะคะคิตะ Tea Stand นะคะ เป็นร้านขายชานะคะ เพื่อนๆแนวคิดนะคะมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว KK จะให้เพื่อนๆนะคะ รับชมนะคะเมนูเด็ดๆนะคะที่หน้าร้านนะคะ ตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีนะคะ ชานมไข่มุกนะคะพ่นไฟ 49 บาทเพื่อนๆนะคะนี่คือเป็นไฮไลท์นะคะ เป็นไฮไลท์เมนูเด็ดๆนะคะของเขานะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาทำความรู้จักกับนะคะ แม่ค้าก็กำลังนะคะ ทำนะคะชาให้พี่เคเคนะคะ เป็นชาบ๊วยนะคะ
อันนี้จะเป็นชาแดงบ๊วยนะคะ
ชาแดงบ๊วยนะคะ สวัสดีค่ะแม่ค้า
อัน ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้จะเป็นชาแดงบ๊วยนะคะจะมีส่วนผสมของชาแดงแล้วก็ตัวบ๊วยไซรัปค่ะอันนี้จะรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆ
สวัสดีจ้า ค่ะของพี่เคเค อ๋อ ค่ะ ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ
จะ
ราคาเท่าไหร่คะแม่ค้า
ราคาแค่19 บาทค่ะค่ะแล้วจะสดชื่นที่ร้านจะมีหลายเมนูค่ะราคาจะเริ่มต้นที่19
19 บาทนะคะ ค่ะ
บาทค่ะ
ค่ะช่วยแนะนำชื่อบอกชื่อหน่อยว่าร้านอยู่ตั้งอยู่ที่ไหนคะร้าน
ร้านอยู่ตำบลเชิงทะเลค่ะใกล้กับธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะก่อนถึงก่อน
อ๋อตั้งอยู่ที่ตำบลเชิงทะเล
ใช่ค่ะ
ติดกับธนาคารไทยพาณิชย์
ค่ะก็
ที่แยกไฟแดงเลยนะก่อนที่จะเลี้ยวถ้ามาทางอนุสาวรีย์
ใช่ค่ะ จะถึง
ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรนะคะ จะเลี้ยวขวาที่ไฟแดงนะคะ ด้านขวาจะเป็นสถานีตำรวจแล้วก็ร้านจะอยู่ตรงข้ามนะคะ จะเยื้องๆกันนะคะ
จะเยื้องๆใช่ค่ะ
ก่อนที่จะถึงไฟแดงค่ะเพื่อนๆติดกับธนาคารไทยพาณิชย์เลยนะคะ ไหนขอดูอย่าเพิ่งใส่อีก
อันนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งใส่น้องเอาหลอดมา เอาหลอดมาเสียบไว้พี่เดี๋ยวพี่ก็จะกินเลยนะคะ เพื่อนๆชาบ๊วย
ชาแดงบ๊วยค่ะ
ชาแดงบ๊วยนะคะเขาเรียกว่าชาแดงบ๊วยนะคะ เพื่อนๆมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าน้องเขาก็จะซื้อลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ จากประเทศญี่ปุ่นมา ซื้อลิขนะ น้นก็เป็นที่เก็บภาชนะที่เก็บ ชาเหรอคะข้างบนนั้นที่ว่า4-5อันนั้นค่ะ
ใช่ค่ะเป็นถังชาค่ะ
เป็นถังชานะอ๋อเป็นถังชา ก็จะมีชาอะไรบ้างคะน้องส่วนใหญ่ที่ใช้ในร้าน ชาเขียว
จะมีชาเขียวมะลิชาแดงแล้วก็ชาไทยก็คือชาเย็นของบ้านเราอะค่ะแล้วก็มี
อ๋อมีชาไทยชาเขียว
ชานมไต้หวัน
ชานมไต้หวัน
แล้วก็มีชาเขียวนมค่ะชาเขียวนมของเราก็จะเอกลักษณ์ของเราก็จะมีกลิ่นชามะลิ บางๆค่ะมัน จะหอมหวานค่ะ
อ๋อค่ะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสน้องอวยพรวันคริสต์มาสให้เพื่อนๆในช่อง KK กาญจนา789 Channel ด้วยค่ะ
ค่ะขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะมีความสุข happy นะคะขอให้
กับวันคริสต์มาส
กับวันคริสต์มาสแล้วก็ขอให้
ไม่ใช่วันคริสต์มาสไม่ใช่ของไทยแต่ว่า เราแบบว่ามีความสุขกับวันคริสต์มาสเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าวันคริสต์มาสจะมีเขาเรียกว่าจะ ทำให้ชีวิตมีชีวิตชีวานะคะมีสีแดงสีเขียวนะคะสวยงามแล้วก็จะมีต้นคริสต์มาส
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ฝรั่งวันนี้เขาก็จะไป โบสถ์ใช่ไหมคะตอน 10 โมงเช้าเขาจะไปโบสถ์กัน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็จะทำพิธีวันนี้เป็นวันเกิดของพระเยซูนะคะน้องก็ใส่ถุงได้เลยเดี๋ยว
ค่ะ
พี่ก็จะกินวันเกิดของพระเยซูค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้ Jesus Christ นะคะเดี๋ยวพี่เคเคก็จะถ่ายรูปเมนูนะคะเพื่อนๆให้ เพื่อนๆนี่เป็นเมนูนะคะทางร้านเมนู จะเป็นเมนู หลักๆนะคะที่ทางร้านเขานะคะมีไว้บริการนะคะ ลูกค้านะก็ส่วนใหญ่จะเป็นที่นิยมนะคะก็คือ ชาผลไม้นะคะอันนี้ก็จะเป็นผลไม้รวมนะคะเพื่อนๆจะมีนะคะชาเขียวนะคะตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆนะคะราคาก็ตามนี้ถ้าเป็นเด็กๆก็จะนิยมนะคะรับประทานชาไข่มุกนะคะชาเขียวไข่มุกก็มีชาหลากหลายชนิดนะคะเช่นชานมไต้หวันชาเขียวญี่ปุ่นนะคะชาไทยนะคะก็มีหลากนะคะหลากหลายนะคะหลากหลายชนิดหลากหลายรสชาตินะคะ ก็นะคะราคาก็ตามนี้นะคะเพื่อนๆราคาตามนี้เลยเพราะมีชานะคะหลากหลายนะคะหลากหลายชนิด อย่างพี่เคเค นะคะชอบเขาจะมีท็อปปิ้งด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะอย่างพี่เคเคชอบนะคะ แบบนี้นะคะชอบชาแบบนี้เป็นน้ำผลไม้รวมอาจจะใส่มะนาวนะคะนี่แบบนี้น่ารักนะคะเป็นชาญี่ปุ่นนะคะอร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆวันคริสต์มาสก็พา พี่น้องพาเพื่อนๆนะคะมาซื้อคนละแก้ว2แก้วได้นะคะเพราะว่า ของเขาทำอร่อยนะคะเพื่อนๆคิตะ Tea Stand คิตะยาวๆนะคะ brown sugar อ๋ออันนี้เป็นคิตะ brown sugar นะคะเพื่อนๆอันนี้สวยมากเลยนะแก้วใหญ่ ราคา69 บาทนะคะเพื่อนๆแก้วนี้ มีชื่อว่าคิตะยาวยาว brown sugar so long brown sugar milk นะคะอันนี้จะมีส่วนผสมของนมด้วยนะคะเดี๋ยว เคเคค่อยซื้อนะคะ มารับประทานนะคะเพื่อนๆอร่อยมากเลยแก้วนี้นะคะราคา69 บาทนะคะ นี่เป็นชา คิตะ ยาวๆนะคะเพื่อนๆแก้วยาวนะคะ brown sugar นะคะเขาเรียกว่า brown sugar มีส่วนผสมนะคะของนมด้วยนะคะเพื่อนๆอร่อยมากเลยราคา69 บาทนะคะ ตามนี้นะคะเพื่อนๆนอกจากนั้นนะคะที่เคเคชอบก็จะมีนะคะผลไม้รวมนะคะน้ำผลไม้รวมเหมาะสำหรับนะคะภูเก็ตนะคะเหมาะสำหรับ อากาศร้อนๆนะคะแถวจังหวัดภูเก็ตนะคะถ้าเราไปชายทะเลนะคะเราก็จะมาสั่งซื้อนะคะ ผลไม้รวมนะคะ อันนี้เป็นน้ำผลไม้รวมนะคะ ไม่มีชา ราคาก็39 บาทนะคะ ชา อ๋อ เป็นชาผลไม้รวม คือเพื่อนๆชาคำว่าชานี้ไม่ใช่ว่าเราจะ เป็นชาเขียวอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆสามารถ ทำเป็นชาผลไม้ก็คำว่าชาก็จะนำ น้ำผลไม้นะคะ ที่เราอาจจะนะคะคั้นมารวมกันนะคะ แล้วก็มาชงเป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำชาแล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะ เป็นชาเย็นหรือว่าเป็นชา รวมนะคะ ชารวมมิตรชาผลไม้รวมนะคะ เพื่อนๆก็ชาสามารถทำได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้จะอร่อยนะคะมากๆเลยนะคะ ราคา 29 บาทเท่านั้นเองนะคะ ชาแก้วนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็จะมี เขาเรียกว่าจะมีท็อปปิ้งนะคะ ท็อปปิ้งของเขามีหลากหลายชนิดนะคะเพื่อนๆนี่คือท็อปปิ้งนะคะ ก็มีไข่มุกนะคะคิตะนะคะ ไข่มุกน้ำผึ้งนะคะวุ้นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็วุ้นสลัดแล้วก็ ต่างๆอีกมากมายนะคะ ถ้าเด็กๆมาภูเก็ตนะคะก็ นะคะวังคำแฟมิลี่นะคะ พาลูกชายนะคะ มาเที่ยวแล้วก็มาซื้อนะคะได้นะคะ เด็กๆจะชอบมากเลยนะคะ เพื่อนๆแต่งหน้านะคะท็อปปิ้งนะคะท็อปปิ้งน่ารักแต่เคเคนะคะ ไม่ค่อยชอบนะคะเพื่อนๆเคเคไม่ค่อยชอบ อะไรที่มันใส่นะคะนมเยอะเกินไปนะคะ แต่เราก็นะคะ นี่คือบรรยากาศในร้านเนาะถ่ายบรรยากาศวันคริสต์มาสด้วย ให้มันครบ8 นาทีนี่7 นาทีก่อนแล้วนะเพื่อนๆวันนี้วันคริสต์มาสนะก็ที่ร้านเขาก็จะมีต้นคริสต์มาสเรานะคะมีความสุขกับวันคริสต์มาสวันนี้เดี๋ยวพี่เคเคก็จะ ใส่ชุดสวยๆวันนี้วันคริสต์มาสนะคะ วันนี้ขอขอบคุณนะคะน้องนะคะชื่ออะไรคะตะกี้พี่ลืมชื่
ค่ะ ชื่อแอนค่ะ
อน้องแอนนะคะ ขอขอบคุณน้องแอนนะคะที่
ค่ะขอบคุณพี่เคเคเหมือนกันนะคะ
อนุญาตให้พี่เคเคนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็พี่เคเคก็อุดหนุน19 บาทเดี๋ยวจ่ายตังค์นะคะเพื่อนๆนะชอบกินราคาถูก19 บาทนะคะเป็นบ๊วย แต่ว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าจะกินภูเขาไฟไอ้ตรงนั้นที่ว่าใหญ่ๆยาวๆคิตะ
ค่ะเป็นเรียกว่ากีตาร์ยาวๆค่ะอันนี้จะคุ้มมากเลยค่ะ
คิตะยาวๆ brown sugar นะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะลองกินเดือนนึงกินสักครั้งเพราะว่ามันมีความหวานเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะทั้งมันทั้งหวานค่ะ
ค่ะทั้งมันทั้งหวาน กลัวว่าความดันจะเพิ่มสูงเพราะว่าเป็นโรคความดันสูงนะคะมันนี่อย่าใส่เยอะอะไร
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้นะคะพี่เคเคต้อง say goodbye Merry Christmas and Happy New Year นะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสสำหรับคนไทยนะคะ สวัสดีค่ะ